สวัสดีครับ ช่องอีสานร้อยแปดพันเก้าก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ มื้อนี้ได้นำแนวทางหวยฮานอยมื้อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2564 มาให้พี่ให้น้องเป็นแนวทางกันครับ ครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ เป็นเพียงแนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนาม บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันผิดกฎหมายทุกชนิดครับ เมื่อวานนี้ ถ้าไผตามก็พอได้อยู่ครับ ถือว่าบ่ขาดทุนเนาะครับ เพราะว่ามาวิ่งรูดเจาะ แตก 17 VIP ครับ แตกตรงๆครับ VIP นี่แหละครับเมื่อวานนี้ให้15เนาะครับ พิเศษก็มาวิ่งรูด มาวิ่งหาครับวิ่งหาบน ปกติมาวิ่งหาบน วิ่งรูด1ล่างครับ VIP มา17ครับตัวเจาะวิ่งรูด1ครับ ครับมื้อนี้มาตามต่อครับมื้อนี้ให้เด่น4ตัวคือ4850ครับ วิ่งรูดครับ8กับ5ครับ ตัวเน้นก็เป็น8กับ5ครับ ตัวเดียว เป็น8ครับ เบิ้ลครับ เบิ้ล5588ครับ2ตัวเจาะครับแนวทาง2ตัวเจาะ80 83 84 86 52 54 56 58ครับ3ตัวครับ แนวทาง3ตัว285 538 486 539 875ครับ ตัวระวังครับ27 37ครับ ตัวระวัง27 37ด้วยครับ ครับหวยกับมีเขามีรุดครับเบื้องแล้วกับโปรดใช้วิจารณญาณครับใส่เปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นๆถ้ามี เลขมักตรงกันก็จัดครับ ถ้าบ่ตรงกันก็ผ่านไปครับกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ มื้อนี้ ต้องปังครับมื้อนี้ คิดว่าสิปังอยู่ครับ ครับถ้าผู้ใด มักก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆสวัสดีครับ